เทศเวสสันดรชาดกจะได้พร10ประการเลือก กันที่
สมมติ
ไม่ได้ทำฎีกาด้วย ไม่ทำฎีกาก็ไม่ ตัวนายคุณก็เปิดได้โยมจะร้อน
ครับ เอาประชาสัมพันธ์ก่อนใช่ไหม
การขอพร10ประการของพระนางผุสดี
ก็เป็นการที่หนึ่งนะครับ เป็นการขอพรพระนางผุสดี นะครับ ก็ดีใจนะครับคิดว่าปีนี้เราจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพกันนะเพราะว่าเวลาเทศมหาชาติมีแค่13กัน นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าภาพกันกันที่หนึ่งกันที่สอง นะเดี๋ยวให้หลวงพ่อท่าน พูดดีกว่านะหลวงพ่อจะได้ลูกศิษย์จะได้เข้าใจละเอียดกว่าผม
ทุกวันอาทิตย์ที่สวนสวรรค์ลานบุญ นั้นถ้าญาติโยมท่านสาธุชนนะ เข้าพิธีแล้วก็ประกอบพิธีแล้วส่วนมากญาติโยมก็จะได้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา น่าอนุโมทนาเป็นที่น่าชื่นใจที่ญาติโยมท่านสาธุชน ได้มีกุศลมาประกอบพิธีกันแล้วก็ได้สำเร็จสมความปรารถนาบางท่านก็ ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีใช่ไหม ถูกรางวัลที่หนึ่งถูก รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่ห้าก็หารสองได้นะโยมนะใครถูกที่ห้า หารสองกับหลวงตา วันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ได้มี เทศมหาชาติเวสสันดรชาดก ซึ่งจะได้หยิบยกเอาการบำเพ็ญบารมีของ พุทธเจ้าในสมัยที่เกิดเป็นพระเวสสันดรซึ่งบำเพ็ญบารมีมาโดยตลอด หลายภพหลายชาติจนถึงพระชาติสุดท้ายนะฮะก็ได้มา จุติเกิดเป็น มนุษย์คือเป็นพระเวสสันดรบริจาคทานทุกสิ่งทุกอย่างนะในจิตใจสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ได้ ตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธญาณแล้วก็เมื่อวานนี้เทศนาคาถาธรรมจบไปแล้ว ทั้ง13กันวันนี้ก็จะเป็นเทศเนื้อเรื่อง ของเวสสันดรชาดกทั้ง13กัน กันปฐมเหตุ มี การทศพรการที่พระนางผุสดีขอพรจากพระสวามีนะขอพร10ประการแล้วก็สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาฉะนั้นโยมวันนี้นะก็อธิษฐานขออะไรก็ตามขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็ มหาชาติเวสสันดรชาดก
ตรงไหนดีจ๊ะ
ตรงนี้เป็ดกำลังเดินนะเป็ดอยู่ได้ทั้งน้ำอยู่ได้ทั้งบก <laughs> นะอยู่บกก็ได้อยู่น้ำก็ได้ เป็นได้ทั้งสองอย่าง แต่ว่าพอดีหลวงตาขึ้นมายังไม่มีผู้เก่านี่เป็นเหมือนกับเป็ดนะอยู่บนบกในน้ำก็ได้แต่กุ้งนั้นอยู่เพราะกุ้งนั้นประกอบพิธีมากมายหลายอย่าง พิธีตั้งศาลถอนศาลบูชาฤกษ์อะไรทั้งหลายเหล่านี้โยมมีโอกาส จะปลูกบ้านนะยกเสาหรือว่าทำพิธีถอนศาลตั้งศาลก็ มาติดต่อได้ที่คอกุ้งที่กำลัง ถ่ายภาพอยู่ขณะนี้และก่อนตั้งแต่นี้ต่อไปรายการมาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง คือ30 นาทีฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ จะ มีสินค้าที่จะออกสู่สายตาประชาชนคนทั่วโลกนะช่อง 5เนี่ยออกสู่สายตาประชาชนคนทั่วโลก แล้วก็พอกุ้งกำหนดไว้ว่า5 นาทีเท่าไหร่ 5,000 บาท
นาทีละ 1,000ครับ
นาทีละพันไม่แพงปกติแล้วเนี่ยแต่หลวงตาก่อนที่ทำช่อง 5 5 นาทีเนี่ย 20,000 เขาก็เก็บกัน 20,000 ตลอดนะ ช่อง 5 เป็นช่องหลักมาตรฐาน ก็หลวงตาทำมาหลาย <coughs> ช่องช่อง 5 ช่องรายการ เอาอย่าง นะ โยมแตน นะ อ๋อนี่เป็ดจะทำได้ทุกอย่าง พอเหินเดินอากาศได้ดำน้ำได้ <laughs>
พระธรรมเทศนาในการที่หนึ่งคือการทศพร ในงานเทศมหาชาตินะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาที่จะได้ เริ่ม พิธีการนะครับ บูชาพระรัตนตรัยก็ขอกราบเชิญท่านอาจารย์ ศรชัยสุวรรณศิลป์นะครับกราบเชิญจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญครับ
ลูกศิษย์ทุกคนพนมมือพร้อมกันนะวันนี้อาจารย์จะเป็นตัวแทนลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับวันนี้เราทำบุญใหญ่กันอีกบุญหนึ่งนะครับการเทศมหา เป็นการเทศมหาชาติการที่หนึ่งนะครับดุษฎีขอพรนะครับ
ในช่วงนี้ก็ได้เวลา อันเป็นมงคลฤกษ์นะครับ ที่จะได้กราบอาราธนาองค์แสดงพระธรรมเทศนานะครับขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลพัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์พระอุปัชฌาย์เจ้าวาดวัด หัวกระบือนะครับได้เมตตาขึ้นสู่ยังธรรมาสน์บุษบกบนศาลาบรรกุศลศาลาจตุรมุขขอกราบอาราธนาความเคารพอย่างสูงยิ่งครับผม
มาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ วิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
สังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ราเมรยะ มัชฌะปมาทฐานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจทา สันติทะสตาปรชัคคชาติกา เทเสตุ ธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
สถานกปิล วัตถุงอุปนิสายะ นิโครธาราเม วิหารันโต โภครวสังอารักขะปเทติ ยังได้บำเพ็ญบารมีมากมายหลายประการ รวมทั้งพระการบำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการ มาประชุมรวมลงใน พระชาติสุดท้ายเป็นพระชาติที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็การ จัดให้มีพระธรรมเทศนาเทศเวสสันดรชาดกนี้ แบ่งเป็นทั้งหมด13 กัณฑ์ แล้วก็ เทศมหาชาติเนี่ย ในเมืองไทยเรานิยมจัด ให้มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี มาจนถึงปัจจุบันนี้นะโยม แล้วก็มีปรากฏอยู่ทั่วทุกภาคของเมืองไทยทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานและภาคกลาง ซึ่งแต่ละภาคนั้นโยม <coughs> สำนวนโวหารก็อาจจะติดแตกต่างกันไป โยมที่อยู่ทางภาคอีสานก็จะเป็นสำนวนอีกแบบหนึ่ง แล้วก็จะมีภาพ เวสสันดรติด บริเวณ ศาลาที่จะจัดให้มีเทศมหาชาตินะมีภาพเวสสันดร เป็นภาพที่นักเขียนเขียนแล้วสวยงามมากนะติดบริเวณมณฑลพิธีแต่ว่าที่วัดหัวกระบือวันนี้ เป็นการกำหนดเทศปัจจุบันทันด่วน นะ เพราะว่าพอดีเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขา ไปภาคใต้และหลายวัน แล้วก็กลับมาก็ยังมาป่วยไข้อีก ทั้งฎีกา ที่จะชี้แจงแจกให้โยมก็ไม่มีนะ ฉะนั้นญาติโยมก็ไม่ทราบว่า วัดหัวกระบือเนี่ยมีเทศมหาชาติวันใดปกติแล้วโยม ที่วัดหัวกระบือเนี่ยก็จะจัด มีเทศมหาชาติเป็นประจำทุกปีนะ แต่ว่าในปีนี้ ก็อาจจะ ไม่สมบูรณ์แบบนัก นะแต่ว่า วันนี้ก็ได้ ญาติโยมท่านสาธุชนซึ่งเป็น ศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์ ศรชัย สุวรรณศิลป์ที่ได้มาประกอบพิธี เสริมดวงชะตาเสริมบารมีเปิดดวงเศรษฐีกันณที่สวนสวรรค์ลานบุญ ก็หลวงตาขึ้นมาบนนี้โยม ยังไม่มีใครมาสักคนหนึ่ง <laughs> กำหนดว่าจะเทศ 2:30 3 โมงก็แล้ว 3:30ก็แล้วยังไม่มีโยมมาก็พอดี ช่างถ่ายภาพงอกุ้งนะ <laughs> ต้องไปขอแรงเชื้อเชิญเจริญพรโยมที่อยู่สวนสวรรค์ลานบุญที่มาประกอบพิธีเสริมดวงชะตาเสริมบารมีว่าให้มา ร่วมกันฟังเทศกันหน่อยนะเพราะว่า ถ้าหลวงตาเทศแล้วจะมีเฉพาะเก้าอี้โยมไม่มีคนเลยนะก็ ต้องไปขอนะขอกำลังศรัทธา จาก คณะศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์ศรชัยให้มา ร่วมกันฟังเทศเวสสันดรชาดกในวันนี้ จำโยมการเทศเวสสันดรชาดกเนี่ย จำนวนโวหารดังได้กล่าวแล้วว่าสิบแห่งแตกต่างกันตาม ท้องถิ่นนั้นๆแล้วก็
ปิดได้เลยปิดได้เลยเนี่ยเดินไปเสียบเลย
พระเวสสันดรหรือจัญญา ระยะเราทั้งหลายที่กราบไหว้บูชากันอยู่ ทุกวันนี้นะฮะฉะนั้น พระองค์ทรงเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ช่วยจุนเจือทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้น เราท่านทั้งหลายก็ ให้ดู องค์พระเวสสันดรนั้นเป็นแบบอย่าง ว่าพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีแล้วเนี่ย แก่เจ็บตายนั้นเป็นทุกข์ ทุกอย่างยิ่งนะตามความเกิดให้รู้ได้เห็นว่า อานิสงส์ของการ ฟังเทศมหาชาติ มหาชาติคือชาติใหญ่ มหาแปลว่าใหญ่ มหาแปลว่าครับ มหาเนี่ยถอดไม่ออกโยมผู้ที่เป็นมหาเขาเรียกมหาหลวงตานี่ตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่เด็กแล้วตา โยมตาบอกว่าไอ้เลี้ยวคนเกิดหลวงตานี่หัวเบี้ยวตาเรียกไอ้เลี้ยว คนบวชแล้วเนี่ยเป็นมหาเนี่ยสึกมาแล้วก็ยังเรียกมหาก็ตั้งใจว่าจะเป็นมหาให้ได้ แต่ไปไปมามาไม่เป็นมหาเป็นใครได้เป็นมหา ก็ถูกขอร้องจากพระเถระผู้ใหญ่เจ้าคณะพระสังฆาธิการขอร้องให้มา ปูสู่วัดหัวกระบือเนี่ยทานเหมือนกันเป็นกระโถนเหมือนกัน อะไรไม่ดีไม่เรียบร้อยวัดวารามไม่สะอาดสกปรกรกรุงรังพระสงฆ์สามเณรไม่เรียบร้อยเขาก็ตำหนิจริงๆสมภารทำไมไม่อบรมทำไมไม่สั่งสอนไม่ดูแลนะแม้แต่การแข่งเรือ <laughs> แข่งเรือเมื่อวานนี้ โยมตาลูกศรมาถึงจะมาเคาะประตู <laughs> ทำไมเสียงดังหนวกหูนะเนี่ยนี่เรื่องของสมภารเพราะว่าเหมือนกับ กระโถนท้องพระโรง หรือว่าโยมที่เป็นพ่อเป็นแม่โยม ก็แบบทุกเจ้าฟ้าทุกราชามหากษัตริย์ทุกสมภารเจ้าวัดนะสมภารเจ้าวัดหรือทุกพ่อแม่น้อยกว่าทุกของพระราชามหากษัตริย์ทุกสมภารเจ้าวัดก็รองลงมา นะอะไรไม่ดีเขาก็ว่าหลวงตาทำไมไม่พัฒนาวัดวาอารามเจริญรุ่งเรืองพระสงฆ์ไม่เรียบร้อยไม่พัฒนาวัดวาอารามไม่อบรมสั่งสอน แต่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่อยู่มีลูกเพียง บางทีคนเดียวนะ ยังสร้างปัญหาให้กับคนในครอบครัว ลูกไปทำชั่วทำผิดอะไรมาเขาตำหนิติติงพ่อแม่นะ ก็ตำหนิติติงพ่อแม่ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนพ่อแม่ไม่อบรมเนี่ยเสียถึงพ่อถึงแม่ แล้วมีลูก2 คน 3 คนเนี่ยโยม ไปทำผิด ไม่ดีมาเขาตำหนิติติงพ่อแม่เนี่ยต้องตายกันเหมือนกันโยม วัดวารามไม่เรียบร้อยเขาตำหนิติติงประโยชน์ ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเนี่ย ก็ได้รับการขอร้องจาก เจ้าคณะพระสังฆาธิการไม่ได้ ก็ขอร้องให้หลวงตาส่งพระ ไปช่วยดูแลพัฒนาวัดวารามให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปเดี๋ยวนี้ก็เจริญรุ่งเรืองเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีเทศ พระคาถาพันทั้ง13กันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ครบจบทั้ง13กันเนี่ย ตายแล้วไม่ตกนรกนะท่านกล่าวไว้อย่างนั้นนี่ตามคัมภีร์โบราณท่านกล่าวอย่างนี้ ฟังให้จบครบทั้ง13กันแต่วันนี้คงอยู่ได้ไม่ครบมั้งใช่ไหม เพราะเดี๋ยวต้องไปประกอบพิธีเสริมดวงตาเสริมบารมีเสริมชะตาเสริมบารมีอีกนะ ฟังแค่การปฐมเหตุปฐมฤกษ์มามีลูกเต้าเหล่าหลานขออย่าให้ เกะกะเกเรขอให้เป็นเด็กที่สุภาพเรียบร้อยน่าอธิษฐาน นะ พร10ประการที่ พระสวามี มอบให้กับพระนางผุสดีเนี่ยเป็นพรที่ประเสริฐเลิศเลิศจะอุบัติเกิดในยุคต่อไปสิ้นศาสนาพระสมณโคดมพระองค์นี้นะ ต่อไปก็จะไปเกิดในศาสนาพระศรีอานนะ นั้นโยมตั้งจิตปรารถนาว่า จะเกิดในภพใดชาติใดเมื่อล่วงลับจากที่ไปแล้วขออย่าให้ตกนรกหมกไหม้อย่าไปสู่อบายภูมิขอให้ไปเกิดในสวงสวรรค์เป็นเทพบุตรเทพธิดาเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ และขอให้เมื่อหมดบุญในสวรรค์แล้ว ให้มาเกิดในศาสนาของพระอริยเมตไตรนะ เนี่ยก็อธิษฐานอย่างนี้ท่านและท่านกล่าวว่าประการอีกประการหนึ่งประการที่สอง ผู้ที่ฟังเทศน์มหาชาติครบ13กันแล้วจะไม่ไปสู่สุคตินะไม่ไปอบายภูมินะจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์เสวยทิพยสมบัติในสวรรค์วิมานนะประการหนึ่งอีกประการหนึ่งท่านบอกว่าจะเป็นผู้มีลาภยศสรรเสริญสุขมีมิตรไมตรีที่ดีนะมีความสุขมีความเจริญเนี่ยเรา ขณะนี้ก็ถือว่ามีมิตรไมตรีที่ดีมีท่านอาจารย์ศรชัยแล้วก็ใครมีเป็ดไก่ด้วยนะเป็นแล้วไอ้คนอาจารย์อะไรที่มาช่วงโลกประกอบพิธีใช่ไหม อยู่ภาคใต้ใช่ไหม ที่ให้อะไรให้ อะไรหลวงตาใช่ป่ะใช่ไหม คนเดียวแล้วคนละคน คนเดียวกันนะขอโทษจำไม่ค่อยได้หลวงตา แก่แล้วนะ <laughs> นะตอนนี้จะได้มิตรไมตรีที่ดีนะดังนั้นเนี่ยเป็นผลกุศลที่เราได้ ฟังเทศน์มหาชาตินะและประการที่4ประการที่5ประการสุดท้ายท่านบอกว่า จะ ได้บรรลุคุณธรรมคือตั้งแต่ชั้นพระโสดาบันอาคาพระนาคาหรือว่าสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ นะใน วาระฉะนั้นเนี่ย การทศพรเนี่ยเป็นการแรก แล้วจะเข้าใจส่วนเกิดเป็นพุทธมารดา ของ ผู้ที่จะเป็นพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง เฉพาะพระพักตร์ของพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีนะ ในสมัยครั้งนั้นพุทธกาลเมื่อสวรรค์แล้วก็ มาจุติ เป็นในโลกมนุษย์ แล้วพระนางก็ทูลขอพร10ประการจากท้าวสักกะเทวราชโยมคงจะได้ยินนะท้าวสักกะเทวราช เป็น จอมของทวยเทพเทวดาทั้งหลาย แล้วก็ท้าวสักกะเทวราชก็ทรง ประทานพรนั้นให้แก่พระนางสุตตคติธรรม ที่การตั้ง จิตอธิษฐาน เพื่อให้บรรลุสิ่งที่ตนปรารถนาหนึ่งจะเป็นผู้มีปัญญาและประการที่หนึ่งทั้งหมดจะเป็นผู้มีปัญญาและต้องรักษาสัจจะ คือคำมั่นสัญญาคือความสัญญาเราต้องมีจาคะคือบริจาคช่วยเหลืออะไรช่วยเหลือได้ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันนะ และอีกประการหนึ่งก็ต้องมีความผล ของบุญกุศลนั้นได้บางทีเราทำ วันนี้จะให้สำเร็จผลวันนี้ไม่ได้เราปลูก แม้แต่ปลูกดอกบัวประสบผลสำเร็จแต่ต้องรอการเวลา และการเวลาทำบุญแล้วยังอธิษฐานแล้วยังไม่เห็นสำเร็จต้องรอการ อะไรได้ ฮะ งั้นต้องเทศต่อ <laughs> ก็เดี๋ยวโยมจะต้องไป นะไป ประกอบเทพสอนนางผุสดี มีอยู่ว่าประการที่หนึ่ง พระนางผุสดีขอพรประการที่หนึ่งว่าขอให้หม่อมฉันเนี่ยมีในตาดำกลับ เหมือน ดุจเนื้อทราย เนื้อทรายคือเนื้อทรายไม่ใช่ทราย ที่ใส่กระถางเนื้อทรายคือสัตว์ ทรายเนี่ยมีในตาดำขับมันวาวนะเนี่ยอธิษฐานขอให้มีดวงตาอย่างที่ปรากฏบนท้องฟ้าบนสวรรค์แต่ไม่ใช่เหมือนสมัยนี้นะโยมโกนหมดแล้วก็ไปเขียนใหม่ ต้องการตามอะไรเขาเรียกอะไรนะ
คุณนายตื่นสาย
คุณนายตื่นสายทาปากนะแล้วก็จะรีดผ้าก็ <laughs> ไม่มีนะ
ทาง ใช้ทาง
ไม่ถางบางทีไม่มีใช้ไอ้อะไรไม้นะทับรีดหน่อยให้มีกลีบไปเที่ยวงานวัดแต่ว่าในสมัยพระนางผุสดีไม่เช่นนั้นเวลา พระจันทร์ไม่เต็มดวงเนี่ยจะโค้งสวยงามมาก ที่ประการที่สามพระนางผุสดีก็ ขอว่าไปเกิดในภพใดชาติใดขอให้ก่อนเขาใส่เสื้ออะไรเขาไม่มีเสื้อยกทรงนะเขาใส่เสื้ออะไรเรื่อยๆทูลขออย่าได้เป็นอย่างนั้นที่คนขอพรแล้วได้นะทูลขอให้บนสันฐานทั้งคู่เนี่ยอย่าได้มีสันฐานขอให้มีสันฐานสมส่วนบางคนนี่เขาบอกเล็กข้างใหญ่ข้างให้ดูสวยงามแต่จริงๆแล้วมีเกศาคือผมนั้นดำสนิท อยู่ตลอดกาลอย่าได้งอกอย่าได้ขาวเหมือนเราท่านทั้งหลายแม้น้ำตานี้ก็ขาวหรือยัง ไม่ขาวนะ
กลบหมดแล้วครับ
เพราะ <laughs> เรายอมไว้นะ
อาศัยยา
ประการที่8ขอให้หม่อมฉันมีตั้งว่า จะอธิษฐานและตั้งจิตอธิษฐานขอว่า พรอันใดที่เราขอแล้วสิ่งที่เราอธิษฐานแล้วที่ไม่เหลือวิสัยขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาเหมือนพระนางผุสดี ที่พระองค์ทรงทูลขอพรจากท้าวสักกเทวราชให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาจะจงทุกประการฉะนั้นในวันนี้ ได้หลวงตาได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา เทศเวสสันดรชาดกในการทศพรวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาซึ่งประดับด้วยพระคาถา19
19
19นะโยมเลข19 19พระคาถา
19 พระคาถา
นั้นพระโบราณได้กล่าวว่าผู้ใดได้บูชาการเทศกันนี้แล้ว ย่อมจะได้อานิสงส์ส่งผลให้ได้คู่ครอง ที่ดี ที่เลิศที่ประเสริฐสมความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็จะได้บุตรได้ธิดา ที่เกิดมาแล้วว่านอนสอนง่ายไม่เป็นเด็กที่เกเรเกะกะว่า ร้ายหรือว่าคิดร้ายทำลายคนอื่น แล้วก็เด็กลูกเต้าเหล่าหลานคนนั้นจะได้เป็นเด็กที่มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณผ่องใสน่ารักกิริยามารยาทเรียบร้อย แล้วก็คงไว้ซึ่งคุณธรรมทุกประการ เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาเวสสันดรชาดกในวันนี้ ก็คงพอสมควรแก่เวลาก็ขอพระอานิสงส์กุศลผลกุศลผลบุญที่คณะศิษย์ของพระอาจารย์ศรชัยและญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านได้มาร่วมกันฟังเทศมหาชาติในวันนี้และได้เป็นเจ้าภาพติดสังการเทศในวันนี้ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอทุกท่านจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดภัยปีใหม่ศักราชใหม่ ของสากลและปีใหม่สากลและปีใหม่ของจีน ก็ได้ ย่างเหยียบย่างเข้ามาแล้วก็ขอทุกท่านจง ประสบแต่ความสุขความเจริญเขาทั้งหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยวิธีที่ควรและด้วยสุขวิสัยแล้ว ก็ขอความปรารถนาของเราท่านทั้งหลายทุกท่านนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนา จงทุกประการ เช่นนี้แก่แสดงพระธรรมเทศนา ในเวสสันดรชาดก ยกเอาเรื่องของพระสมภารบำเพ็ญบารมีของพระนางผุสดีก็ขอ สมมติยุติลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสี ริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง อาลัง
มังนะมาสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ห้องน้ำตอนนี้ อันนี้ยอดบวกยัง ได้ยอด 25,419 บาท และสักครู่นี้น้องจาก TikTok ใช่ไหมชื่อน้องอะไรนะ น้อง
เรืองรัก
เรืองรัตนะครับกับพี่จุ๋มสุพรรณ
เรืองรัก
พี่จุ๋มสุพรรณแต้ม ช่วยไปอีก 1,000 บาทมาริเพื่อนใน TikTok อีก400 บาทรวม
1,500 ได้1,400รวมมาเป็น1,400
บวกนี่ไง บวกอันใหญ่เลย
จับเข้ามาใกล้ๆนะฮะ มาเข้ามาทั้งหมดเลย นะฮะวันนี้เรามาได้บุญด้วยใจแล้ว ครับเชิญฮะ เอาละฮะครับเดี๋ยวผมจะนับ <laughs> ครับ ตามไปยังครับ 1 2 3สาธุ ครับชุดต่อไป
1 2 3
สาธุ
พร้อมนะจะได้เลยด้วย
ครับ
1 2 3
ครับสาธุด้วยกันนะครับบุญกุศล
1 2 3
ครับสาธุ
มีนั้นเอง
นี่แหละฮะปัจจัย
1 2 3
ครับสาธุ ครับ
1 2 3
สาธุด้วยกันครับ
รวยอย่างเดียว รวยตลอดปีตลอดไป
ครับชุดสุดท้าย สาธุอนุโมทามิ ครับโชคดีร่ำรวยขอให้ถูกหวยกันทั่วๆกันเลยนะครับ ท่านมาวันนี้มีโชคมีลาภทุกคนนะ